ไปเปิดสมมติเราเปิดกาชาอาเนียเงี้ยสมมติเราเปิดไป 1,000 ruby อ่ะได้กลับมา 100 ตั๋ว สมมุตินะได้ไม่ใช่ดิได้กลับมาคะแนน100 P อ่ะได้คะแนนมา 100 P แล้วก็เอา 100 P มากดตู้นี้นะครับนะก็ในตู้นี้ก็จะประกอบไปด้วยอาเนียคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยตัวหมาตัวแจกฟรีอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นการ drop เป็นการสุ่มเอานะครับคือสุ่ม1ใน 5 ตัวนั้นนะครับก็ rate อาจจะดีหรือไม่ดีไม่รู้ rate อาจจะออกตัวแจกฟรีอะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ย rate มันไม่ได้ rate ไม่ได้เท่ากันทุกตัวอะไรเงี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวละครมันเฟ้ออ่ะก็ใช้ได้นะครับนะหรือจะเป็นแบบเหมือนตอนไม่แน่ใจอ่ะเหมือนตอนโซนิกมั้งที่เขาจะเอาตัวโคลาโบตัวหนึ่งมาใส่ไว้ในตู้นี้ แล้วก็ผสมตัวอื่นเอาไว้เออนะครับนะเกมเขาอาจจะเล่นแง่นี้ก็ได้ครับคือตู้กาชาของเรนเจอร์ในประวัติศาสตร์เนี่ยมันเคยมีแบบหลายรูปแบบมากในอดีตนะครับผมแล้วก็เขาสามารถดึงกลับไปใช้ได้หมดเลยนะครับผมว่านะเขาอาจจะทำตู้แบบเนี้ยมาตู้หนึ่งนะครับแล้วก็ เปิดเนี่ยในตู้เนี้ยน่าจะมีตัวเรนเจอร์ปกติอยู่ด้วย แล้วอาจจะมีอาเนียอยู่ตัวหนึ่งในนี้แล้วก็เหมือนเป็นการเปิดเพิ่มเติมนะครับเราเปิด 1,000 ruby เราได้คะแนน 100P มาคะแนน point 100 point เนาะแล้วก็เอามาเปิดตู้นี้ก็มีโอกาสได้อาเนียกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตัวเรนเจอร์อื่นๆด้วยอะไรเงี้ยจาก ตู้ก็เป็นแบบ 8 ดาวถึง 8 ดาว ultra อะไรเงี้ยนะครับนะผมว่าก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับจริงๆเดี๋ยวเราต้องรอดูอัปเดตว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะมาดูว่าสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ที่ผมเดาในวันนี้เนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างในอนาคตในอีกแค่ 3 วัน 4 วันข้างหน้านะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน